พรรคของ ใครคนนึงเขาเรียกอะไรพรรคของสสเต้ เห็นได้ข่าวว่ากกตบอกเขาบอกว่า ซอหรือเหม็นเมียในการจะผิดกฎหมายเลือกตั้ง ถ้าผิดกฎหมายเลือกตั้งนี่เดี๋ยวเต้ก็จะซวยนะ พรรคการเมืองก็จะซวยไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่เต้นะ นะครับโอเคมีนโยบายในการหาเสียงที่มันหวือหวา นะครับแล้วก็ไม่เหมือนคนอื่นเขาเช่นพาไปดาวอังคาร เอาเอาไดโนเสาร์ที่ตายไปแล้วหกสิบห้าล้านปีกลับมาเกิดใหม่แล้วก็มาเลี้ยงไดโนเสาร์ซึ่งถ้ามันไม่เป็นความจริง นโยบายมันก็เป็นนโยบายที่หลอกลวงประชาชน นะครับพาคนไปเที่ยวดาวอังคารมีทหารอวกาศ ไปตั้งเซ็นทรัลที่ดาวอังคารถ้าไม่เป็นความจริงก็เป็นนโยบายที่หลอกลวงประชาชนไม่รู้ว่าเขาอาจจะยุบพรรคพี่เต้หรือเปล่าพี่เต้จะโดนตัดสิทธิทางการเมืองหรือไม่ นะครับ นะครับเพราะเมื่อเช้านี้ นะครับเพราะเมื่อเช้านี้ดูข่าวแล้วก็เห็นกกต เขาพูดทำนองว่าอาจจะผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่า อาจจะนะมินเมไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นไปพี่เต้ก็อาจจะโดนยุบพรรคหรือเปล่าเราไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้นพี่เต้ก็แบบเอามันเอาฮาอะไรต่างๆก็พี่เต้ก็ต้องดูว่ามันทำได้จริงไหม ไปเปิดเซ็นทรัล บนดาวอังคารไปซื้อระเบิดนิวเคลียร์สิบลูกมันทำได้จริงไหมถ้าทำไม่ได้ก็เป็นนโยบายหลอกลวงประชาชนก็อาจจะโดนยุบพรรคหรือเปล่า หรือว่าอาจจะถูกตัดสิทธิ์ไม่สามารถเล่นการเมืองได้แล้ว ต้องไปหันเล่นตลกแทนหรือเปล่าอันนี้ก็ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะเห็นกกตเขาเขามีข่าวเมื่อเช้าเนี่ยจริงเท็จยังไงไม่รู้อะนะครับอ่านะฮะเข้าใจนะ นะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้ นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เมื่อเช้าดูข่าวนะครับก็ดูนึกว่ามันจะเป็นยังไงเรื่องพี่เต้นะนโยบายเนี่ยมันจะเอางบประมาณมาจากไหน อืมนะครับนะเอางบประมาณมาจากไหนยังไงนะครับแล้วเป็นไปได้จริงไหม นะจะออกกฎหมายให้ผู้หญิงมีอ่ามีผัวสี่คนอะไรต่างมันทำได้ไหม นะครับอะไรอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมเขาเรียกว่านโยบายไม่ตรงปก นะครับเวลาเรามาเรามาจดทะเบียนมาบอกอ่ากกตเนี่ย พรรคการเมืองเราเนี่ย นะครับเออนะฮะ นะครับอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของบ้านเมือง นะถ้าเราทำเป็นเรื่องสนุกสนานมันก็ดีนะแต่สนุกสนานแล้วมันทำได้ไหมฝากพี่เต้ไปคิด ถ้าทำได้ก็ก็ทำไปแต่ถ้าไม่ได้พี่เต้ก็เสียวนะฮะ เพราะว่าจะกลายเป็นนโยบายหลอกลวงประชาชนหรือไม่อันนี้ก็ว่ากันไป นะครับอืมนะครับว่ากันไปนะครับ นะครับอืม นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับมีอะไรแสดงความคิดเห็นอันนอกนั้นก็เป็นเรื่องของ อทนายบุรีรัมย์ นะครับกำลังอัดแสวงบุญมี นะครับใช้ถ้อยคำที่รุนแรงบอกเลี้ยงเปลืองข้าวสุก ที่ลาออกก่อนเลือกตั้งซัดจัดเลือกตั้งพลาดซ้ำซาก อันนี้ก็พูดจาแรงเหลือเกินนะ ทนายอันนี่แกก็พูดด่าพี่แหวงแรงนะเลี้ยงเปลืองข้าวสุกนี่ก็แรงนะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นการวิจารณ์โดยสุจริตหรือเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงาน เลี้ยงเปลืองข้าวสุก นะครับทนายอั๋นตอนนี้แกก็แบบคล้ายๆว่าทำตัวเป็นหัวหมูทะลวง ทะลวงฟัน ก็ดังเลยเรื่องการเมืองนะครับนะแกบอกพี่แหวงว่าเลี้ยงเปลืองข้าวสุกนี่ผมดูจากข่าวสดนะไม่รู้ว่าแกพูดจริงหรือเปล่านะ แต่ถ้าพูดจริงนี่มันก็ นะเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานหรือเปล่าไม่รู้เพราะเพราะค่อนข้างแรงนะ นะก็ว่ากันไปครับ คือตอนนี้ทุกคนมันก็ต้องนะมีคอนเทนต์อะไรเป็นของตัวเอง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกคำพูดมันก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายหากเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานหรือว่าบางคนบอกเหมาะสมแล้วสะสมแล้วก็แล้วแต่ แต่ในฐานะ ที่ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ผมก็มองว่าคำพูดนี้ค่อนข้างแรงนะแรงนะไม่รู้ว่าเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานหรือเปล่าหรือเป็นการวิจารณ์โดยสุจริต นะครับเดี๋ยวนี้เขาก็พรรคส้มก็บอกว่าอย่ามาแหวงอย่ามาแหวงก็เป็นการแซวพี่แหวง นะครับอย่ามาแหวงอย่ามาเหลี่ยมอะไรต่างนะครับไอ้คำนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับเป็นคำแบบล้อเลียน ส่วนพี่แหวงแกก็แกก็เอ่อนะครับออกมาบอกว่าอะไรที่ผิดพลาดก็ยอมรับผิด แต่ต้องดูที่เจตจำนงของประชาชนอันนี้พี่แหวงแกบอกนะเพราะฉะนั้น ในวันนี้สังคมก็ยังให้โอกาสพี่แหวงในการเลือกตั้ง วันที่แปดกุมภาพันธ์ จริงๆแล้วจะไปด่าพี่แหวงคนเดียวไม่ได้นะคณะกรรมการการเลือกตั้งมีตั้งแต่เจ็ดคนหรือหกคน นะครับนะก็ต้องร่วมรับผิดชอบกับพี่แหวงด้วย นะทุกวันนี้กับ กรรมการกกรรมการกกตนี่เงียบ ปล่อยพี่แหวงเนี่ยโดน โดนทัวร์ลงอยู่คนเดียว นะครับแต่ผมว่าพี่แหวงแกก็น่าจะจัดการเลือกตั้งไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมแกบอกว่า ผิดพลาดทางธุรการเล็กน้อย เป็นเรื่องธรรมดา นะครับเดี๋ยวแปดกุมภาพันธ์พี่แหวงจะทำให้เต็มที่ นะโดยยึดเจตจำนงของประชาชน นะครับก็จะดูผลงานของพี่แหวงนะ นะครับนะนะใครๆก็บอกว่าอย่ามาแหวงนะครับเดี๋ยวผมเชื่อว่าแปดกุมภาพันธ์เนี่ยพี่แหวงก็น่าจะ ทำได้ดีนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ นะนะครับเออ นะครับนะก็ดูกันต่อไปนะว่าพี่แหวงใจยังไงนะ นะ อืม นะครับนี่เขาบอกอะไรชาวเน็ตขอเพจกกตเปิดคอมเมนต์อยากเข้าไปให้กำลังใจบ้างหลังกกตออกแถลงการให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยที่ว่า นะ ผิดผิดถูกถูกอะไรต่างๆงานธุรการเนี่ย จะเปิดคอมเมนต์ได้ไงเข้าไปมันก็จะเข้าไปด่าเลย นะครับพี่แหวงแกรู้ทางแกรู้ว่าแหมจะให้กูเปิดคอมเมนต์ก็จะเข้ามาด่าพวกกูเดี๋ยวกูก็ยับสิครับพี่แหวงแกไม่โง่นะเออพี่แหวงแกบอกว่าอย่ามาแหวงนะ นะครับนะแกก็ขอโทษขอโพยแล้วก็นะยังไงก็ ยังไงปล่อยให้พี่แหวงแกจัดการเลือกตั้งให้มันจบไป นะครับเออนะจะให้แกมารับผิดชอบอยู่คนเดียวได้ไงล่ะ นะอย่ามาแหวงนะ อืม นะครับเขาบอกเก้า เก้าโมงเช้านะครับ นะครับเนี่ยเขาบอก อี โอ ดี บาดเจ็บหนึ่งนายขณะกู้วัตถุระเบิดภายในปั๊มน้ำมันหน้าโรงไฟฟ้าตะลุโบะขณะนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายยังคงตรึงกำลังนะครับโอ้ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้บาดเจ็บนะ อืมนะครับมีอะไรบ้างนะครับ นะ เออมีคนถามว่า ลักทรัพย์กับยักยอกต่างกันยังไง ยักยอกคือหมายถึงว่าขณะกระทำความผิด นะทรัพย์อยู่ในความผู้ ดูแลของผู้ต้องหาแต่ถ้าลักทรัพย์ ตอนตอนขณะกระทำความผิดทรัพย์อยู่ในความครอบครองของเจ้าของทรัพย์ อันนี้เป็นข้อสอบเนติบัณฑิตนะเนี่ยมีคนถามมาเนี่ย ลักทรัพย์คือตอนที่ลักเนี่ย ทรัพย์อยู่ในความครอบครองของใคร นะถ้าอยู่กับผู้เสียหายเรียกว่าลักทรัพย์แต่ถ้าอยู่กับผู้ต้องหาเรียกว่ายักยอก ดูตรงนี้แหละครับจุดตัดของมัน นะเพราะฉะนั้นใครจบเนติบัณฑิตก็จะรู้เลย นะครับนะนะครับนี่แหละหัวใจครับคนที่จบเนติบัณฑิตเขาจะสอนให้สามารถแยกองค์ประกอบ แยกธาตุแยกองค์ประกอบของความผิดได้ถ้าแยกไม่ได้จบเลยอย่างฉ้อโกงกับผิดสัญญาเงี้ย นะอย่างวันนี้ลูกหมีกับทนายกุ้งไปเป็นโจทก์ สืบพยานโจทก์คดีฉ้อโกง นะมีคนคนหนึ่งไปโกงเงิน นะครับของลูกหมี นะครับอ้างว่ามีธุรกิจ นะครับนะสองอ้างว่ามีผลตอบแทนดีลูกหมีไปหลงเชื่อ นะครับก็เลยโอนเงินให้ไปนะครับ รวมแล้วก็หลายล้านบาทยังค้างอยู่อีกสองล้าน เพราะนั้นประเด็นว่าคดีลูกหมีจะแพ้ชนะมันอยู่ที่ว่า จำเลย มีเจตนาตั้งแต่แรกเนี่ย จะมาชวนลงทุน มากู้เงินหรือมาโกงแต่ถ้าลูกหมีพิสูจน์ได้ว่าเจตนาตั้งแต่แรกเนี่ยตั้งใจมาโกง นะครับคราวนี้ก็ปัญหาว่าศาลก็ต้องถามว่า ตั้งใจมาโกงพิสูจน์จากอะไรก็ต้องมีพยานหลักฐานและพฤติการ นะลูกหมีก็ต้องตรวจสอบก็ต้องเบิกความว่า พฤติการของจำเลยเนี่ยเคยทำกับ นะผู้เสียหายรายอื่นมาแล้วเช่นปีหกเจ็ดปีหกแปด หกเก้าเคยไปโกงคนอื่นมาแล้วนะนะครับเนี่ยเอามานะครับลูกหมีก็ต้องไปหาคดีเก่าๆว่า จำเลยรายนี้เคยโกงคนอื่นมาหรือเปล่าถ้าเคยโกงมาก็แสดงว่า มี พฤติกรรมแบบนี้มาก่อนนะเขาเรียกว่าพฤติการพฤติกรรมประกอบการกระทำแล้วก็ในคดีนี้ลูกหมีต้องก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าที่เขาอ้างว่าเขามีธุรกิจเนี่ย นะครับอ่าลูกหมีบอกไปตรวจสอบแล้วไม่มีอ่าถ้าไม่มีนี่ก็เรียกว่าหลอกลวงแล้ว แล้วก็อันที่สองผลตอบแทนร้อยละ สามร้อยละห้าร้อยละเจ็ด ต่ออาทิตย์ ต่อเดือนเนี่ย นะลูกหมีก็ต้อง นะพิสูจน์ให้เห็นว่ามันไม่มีอยู่จริงไม่มีการลงทุนใดที่ว่าเจ็ดวันได้ร้อยละเจ็ดร้อยละห้า ถ้าพิสูจน์ได้ แล้วก็จำเลยหักล้างไม่ได้จำเลยก็ติดคุก คดีของลูกหมีวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้ แต่ถ้าจำเลยพิสูจน์ได้จำเลยก็ชนะคดี นะครับเข้าใจนะนะครับนี่คือคดีลักษณะเป็นการหลอก ร่วมลงทุน โดยที่ตัวเองรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองไม่มีธุรกิจอะไรเลย นะครับหลอกเอาเงินไปแล้วก็ไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวนะไปซื้อไวน์ซื้อเหล้ากินไปเที่ยวให้ลูกให้หลานให้ผัวไปเอาไปใช้จ่ายไปใช้หนี้รายอื่นตัวเองไม่มีธุรกิจอะไรสอง ธุรกิจของตัวเองไม่สามารถทำผลตอบแทนได้ตามที่โกหกหลอกลวง อันนี้เรียกว่าการ ฉ้อโกงคือมีเจตนามาโกงไม่ได้มีเจตนามากู้ไม่ได้มีเจตนามาร่วมลงทุน เพราะร่วมลงทุนมันก็ต้องมีธุรกิจ มีมีการมีเอกสารการร่วมลงทุนแบ่งปันผลประโยชน์นะครับแล้วก็แชทไลน์ต่างๆก็ต้องพูดถึงเรื่องการนะการลงทุน นะถ้าเป็นการกู้ก็ต้องแชทไลน์ก็ต้องพูดถึงเรื่องการกู้เรื่องดอกเบี้ย นะครับนะมันมีคดีหนึ่งที่ผมทำไปแล้วคดีไฮโซผมเคยพูดหลายครั้งนะเป็นคนดังครับมาหลอกครับ บอกมีอ่าบัตรคอนเสิร์ตจะขายบัตรคอนเสิร์ตนะครับนะเชิญมาร่วมลงทุนปรากฏไม่มีครับ นะครับนะแล้วจำเลยต่อสู้ว่าเป็นการกู้ยืมเงินศาลบอก อ่าแชทไลน์ที่คุยกันระหว่างโจทก์กับจำเลยไม่มีเรื่องการกู้เลยมีแต่เรื่องการลงทุนเพราะนั้นต่อสู้ว่าเป็นเงินกู้จึงไปไงฟังไม่ขึ้น พอฟังไม่ขึ้นแล้วก็ธุรกิจก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีผลตอบแทนก็ไม่มีสุดท้ายก็ศาลจำคุกไป ห้าปีกว่าเงินห้าล้าน ติดคุกหัวโตไปแล้วนี่เล่าให้ฟัง เข้าใจนะอืม เอ่อ นะครับนะเข้าใจนะอันนี้ก็เป็นการให้ความรู้นะครับใครมีโดนหลอกร่วมลงทุนหลอกยืมเงินอะไรต่างๆนะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้นะ นะแลกเปลี่ยนกันเลยครับฟังรายการนี่เป็นรายการที่เปิดประเด็นให้ความรู้ นะครับนะเข้าใจนะ เออ และคดีของแพรวพราวซันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยอย่าไปยุยงส่งเสริมให้เขามีคดีความกันนะครับ นะครับ นะก็ก็กราบเรียนนะครับใครที่ไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยระวังจะถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทพรบคอมนะคดีคุ้มครองเด็ก เอาชื่อลูกของแพรวพราวไปพูดไปอะไรต่างเนี่ยมันมีกฎหมายคุ้มครองเด็ก นะครับรูปโป๊ภาพโป๊มันก็มีพรบคอม จำคุกห้าปีนะพรบคุ้มครองเด็กอีกหมิ่นประมาทอีกสองปีเจ็ดปีนะครับ นะแล้วแพรวพราวเนี่ยเขาไม่ได้มอบหมาย ให้ใครไปเป็นตัวแทนจะฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ไม่มีนะฮะ อันนี้ฝากเรียนนะครับให้ทราบ สองคนผัวเมียเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะมาหาผมทั้งคู่ ก็ฝากไว้ไม่มีนโยบายให้คนนั้นคนนี้ไปฟ้องคนนั้นไปอุทธรณ์คดีนี้ไปฟ้องกลับอะไรไม่มีนะไอคนที่แอบอ้างนะคือเป็นความเท็จ นะในฐานะที่สำนักงานเนี่ยเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับแพรวพราวแล้วก็ซันเนี่ยก็ขอกราบเรียนนะแพรวพราวไม่เคยมอบหมายให้ใครเนี่ย ไปไปโพสต์ไปอะไรต่างๆให้อาจจะอุทธรณ์ฎีกาฟ้องกลับไม่มี